จะ reset ตัวเองกลับมาได้ดีได้ไวและดีกว่าเก่า มันต้องมีฐาน อันหนึ่งที่เรียกว่าความสมดุลและแข็งแรง มานั่งมองนะคะ คนที่มีสิ่งนี้มีความแข็งแรง มันไม่มีฟลุคไม่ใช่โชค เป็นความตั้งใจล้วนๆ เพราะว่าจะต้องมีทั้งความเชื่อการมองไปข้างหน้าเห็นภาพ มีทั้งการโฟกัส มีทั้ง feel และการลงมือทำที่ไปในทิศทางเดียวกัน สอดคล้องกัน เลือกกินเลือกนอน เลือกความคิดความรู้สึกแบบสร้างตัวเองในเวอร์ชั่นที่แข็งแรง และ core ของความแข็งแรงไม่ใช่แค่สุขภาพ แต่คือท่าทีที่รับผิดชอบต่อพลังชีวิตของตัวเองในทุกจุด ทำแบบนี้รู้แล้วว่าจะออกมาแบบไหน แล้วก็ทำถึงทั้งในแง่ปริมาณคุณภาพ หรือแม้กระทั่ง energy ข้างในด้วย พอมานั่งมองก็เออจริงด้วย ในเรื่องที่เราทำแล้วมันออกมา work ออกมาดี มันมีองค์ประกอบพวกนี้จริง ๆ และเรื่องไหนที่มันยังไม่ค่อยรอด มันไม่มีตั้งแต่อันแรกจุดแรกเลย คือความจงใจว่าจะเป็น ทำไมก่อนหน้านี้นึกไม่ได้